วันนี้ก็มาพบกับคุณครูซิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูซิมก็จะพาเด็กๆมา รู้จักพยัญชนะภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก
ครูยิ้มค่ะครูยิ้ม
กี่ตัวพยัญชนะไทยมีกี่ตัว
สี่ตัว
44 ตัว แล้วเรามีสระกี่ตัวคะลูก จำได้ไหมเอ่ย
ตัว
8 ตัว เด็กๆพร้อมที่จะเต้นหรือยังคะวันนี้ พร้อมหรือยังคะลูก พร้อมแล้วทุกคนยืนขึ้นค่ะ
พร้อมค่ะ
เตรียมตัวเลยค่ะ เตรียมตัวเลยนะคะ เต้นกันเต็มที่เลยนะคะลูกดูซิวันนี้ครูซิมจะมีเพลงอะไรมาให้ดู พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
พร้อมแล้วค่ะ
เป่ากีฬาตันเป่า
เต้นเลยค่ะลูก
ตาแดง ตาแดง ลงนังมันออกมา
ไม่ต้องอายค่ะลูกเต้นเลยค่ะลูก
ลงนังมันออกมาหมด มันตาวัวมันตาควายเป่ากีฬาตันเป่ากีฬาตัน ตาแดงขาดตาแดงขาดลงนังมันออกมาหมดลงนังมันออกมาหมด มันตาวัวมันตาควาย
ใส่เอวแรงๆเลยค่ะลูก ว้าว เต้นสวยมากเลยค่ะ
เป่ากีฬาเป่ากีฬาตัน ตาแดงขาดตาแดงขาดลงนังมันออกมาหมดลงนังมันออกมาหมด มันตาวัวมันตาควายเป่ากีฬาตันเป่ากีฬา
ดูคลิปจบแล้วใช่ไหมคะอย่าลืม
กีฬา
ทีนี้ให้เด็กๆนั่งลงค่ะลูก นั่งลงพักผ่อนก่อนนะคะ วันนี้ครูซิมก็จะพาเด็กๆมา
ข้างกอไก่
เรียนรู้พยัญชนะ 44 ตัว
กดของเรา
แต่สัปดาห์นี้เราจะไม่เรียน
เอาไหนคะเขาเสียงดัง
ขดของเรา
ตัวนะคะไม่เรียนพยัญชนะกอไก่ขอไข่นะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันทีละหนึ่งตัวนะ ดูตัวแรกก่อนลูก ตัวแรกคือตัวอะไรคะ
ขวดของเรา
ขอขวด เด็กๆพูดตามครูซิมด้วยนะคะ
ขอขวด
ขอขวด พูดเสร็จแล้วต้องทำอะไรคะ ปิดไมค์ด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ยินเสียงคุณครูซิมนะคะ ต่อไปค่ะลูก คออะไรคะ
ขวด
คอคนไม่ใช่คอควายเก่งมากเลยค่ะ
แม่พูดแล้ว
เด็กๆรู้จักสังเกตและเยี่ยมสุดยอดเลยค่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
นี่เก่งค่ะ
เนี่ย
ดูนะ ดูนะ
น้ำมนต์อ่ะ
ดูนะคะ เดี๋ยวครูซิมจะดูตัวต่อไปนะคะ
พาไปนั่ง พอพาจับไปได้
อันนี้คอ คอควาย เด็กๆดูนะว่าตัวเองพูดถูกหรือเปล่า
คอควายเข้านา
พูดถูกแล้วก็เปิดไมค์นะคะใช่ค่ะคอควายต่อไปนะคะ ขอ
ไข่
ไข่เก่งมากเลยค่ะพูดตาม ขอไข่
ขอไข่
ต่อไปค่ะ
ขอ
อุ้ย
ไข่
ตัวอะไรคะ
ไข่
กอ
ไข่
ไก่
ไก่
ดูตัวต่อไปค่ะ
ขอละคัง
ตัวอะไรคะ คอละคัง
ขอละ ขอละสัง
ต่อไปนะคะเด็กๆดูนะคะ
งู
อะไรคะ
งู
งองู เก่งมากเลยค่ะตัวต่อไปนะคะ
นา
ขอชิง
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 อันนี้
จอ จาน
จอจาน
จอจาน
จอ จานเก่งมากค่ะ
จา น
ต่อไปนะคะ
งอ
ซอ
โซ่
อ่ะทีนี้
โซ่ครับ
โอเคทีนี้เอาใหม่เด็กๆฟังครูซิมนะอ่ะพูดไปพร้อมๆกันนะคะ พูดไปพร้อมๆกับครูซิมนะคะชอกาเชอ
อาเชอ
เก่งมากค่ะนี่แหละค่ะเปิดแล้วปิดเลยค่ะเก่งค่ะเยี่ยมค่ะลูกต่อไปนะคะชอช้าง
ช้าง
ต่อไปค่ะ ยอหญิง
ยอหญิง
เก่งมากค่ะ อันนี้
ชาดา
ยอชาดา เก่งมากค่ะต่อไปค่ะถอฐาน
อัน
ขอฐาน
โอเค เก่งมากค่ะ ตอปะตัก
ตอปะตาก
เก่งมากค่ะ
ตอจอ
ทอนางมนโท
ต โหน้าขาว
ต่อไปนะคะทอผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเดินย่อง
ต่อไปค่ะ
เต่า
ตอเต่า ต่อไปนะคะลูกขา
เน้นไม่
นอ เนน
ห้าหก
ตอถุง
ถอถุงหูยเก่งมากเลยค่ะ โอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยค่ะไม่เล่นไม้แล้วเยี่ยมค่ะสุดยอดเลยค่ะ ต่อไปค่ะลูก
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ดอเด็กเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป
นอนหนู
หนู
นอหนู เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป
ทหาร
ทอทหารเก่งมากค่ะลูก
อาหาร
อันนี้
ทอทง
ทอธง
มาทงคมนิยม
จ้าลูกต่อไปอันนี้
บอใบไม้
บอใบไม้
ไม้ไม้ทับผม
ค่ะต่อไปค่ะลูกพอ
ดอก
อพึ่ง
พึ่ง โอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะต่อไปค่ะ
อาฝา
ฟอฝา
ฟอขวา โอเคค่ะต่อไปค่ะ
อสตา
ยอยักษ์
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 ยอ
ยอยักษ์
ยักษ์เก่งมากค่ะลูกต่อไปค่ะ พอ
ตอสา
พาน
อาพา
พอ พานต่อไปค่ะ
ทับปา
ปอปลา
ปลอปลา ต่อไปนะคะ
พวัต
อันนี้
ฟอ
ลาจัง
ฟอฟ้า
ฟอ ฟันอันไหนทุกคนลองโชว์ฟันของตัวเองสิคะฟอฟันไหนลองชี้ ลองยิ้มสิคะ สวยมากเลยค่ะต่อไปนะคะ อันนี้
นอน
พอสำเภา
นอน เตา
ต่อไปนะคะ
รอมา
ม้า
มอม้า ต่อไปค่ะ รอ
อา
เรือ
รอเรือ
ว้าวเก่งมากเลยค่ะต่อไปค่ะ
ปลาเสือ
สอ เสือ
สอเสือ
ตอแหว
ต่อไปอะไรคะวอ
น
วอแหวน
เว ต่อไปค่ะ
ลอลิง
ลอลิง
ลอลิง ต่อไปค่ะ
ออ่าง
อ
อาอา
อ่างต่อไปค่ะ
ฮาฮู
ฮอทุกคู่เหรอคะ
สลา
ฝา
สอศาลา เก่งมากค่ะต่อไปค่ะลูก
เฮา
หอหีบ
หอหีบ
อา
ต่อไปค่ะ
จาจุล
อะไรคะหอลึก
กอฤาษี
เก่งมากค่ะลูกต่อไปนะคะดูดีๆนะ
รอจุฬา
จั ลา
รอจุฬาโอเคตอบเสร็จแล้วต้องปิดไมค์ด้วยนะคะเราลองมาดูสิคะตัวต่อไป
รอจุฬา
คือตัวอะไรเด็กๆตั้งใจดูนะคะ จะมีอีกไหมนะ
ตัว
ตัวลูกตาโต
ตัวอะไรคะ
ลูกตาโต
ฮอนกคู่ ทีนี้ ดูสิคะว่าหมดหรือยังเด็กๆมาช่วยครูซิมดูสิคะ ปิดไมค์ก่อนนะคะลูกแล้วเรามาดูตัวต่อไปกันนะคะ อู หมดแล้วพยัญชนะภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก
44 ตัวค่ะ
44 ตัว
ตัว
เด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะลูกตบมือเลยเยี่ยมมากเลยค่ะเก่งมากเลยพยัญชนะภาษาไทยมีทั้งหมด44ตัววันนี้ครูซิมพาเด็กๆมาอ่านไม่เรียงพยัญชนะใช่ไหมคะวันนี้ครูซิมจะสลับกันไปใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากและเด็กๆวันนี้เด็กๆเก่งอีกหนึ่งอย่างคือวันนี้ครูซิมลองพูดชื่อ อะไรผิดคะ ตัวอะไรคอคนใช่ไหม
คน
ใช่ใช่ไหมแล้วเด็กๆบอกว่าอะไรเป็นคอคนแต่ครูซิมบอกคอควายเนี่ยเด็กๆรู้จักสังเกตเยี่ยมมากเลยทีนี้เราเรียนรู้พยัญชนะไปแล้วต่อไปเราจะต้องมารู้จักสระกันครูซิมจะดูว่าเด็กๆจำสระได้หรือเปล่าดูนะสระของเรามีทั้งหมดกี่ตัวคะใครตอบได้นะกี่ตัวกี่ตัวเอ่ย
สี่ตัว
กี่ตัวนะ อ่ะถ้ายังไม่รู้เราลองมาดูกันก่อนนะ อ้าวดูนะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
มาดูกันอุ๊ย ตัวแรกอะไรอะคะ ใครจำได้
สระ
สระอะมี สองหัว อ่ะทีนี้เด็กๆตามครูซิมนะคะสระอะมีสองหัว
สระอะมีสองหัว
พูดเสร็จแล้วปิดไมค์นะคะลูกขา
ลามหัว
สระอะมีสองหัวต่อไปนะคะ สระอาลากข้าง
ตา
อ่ะหนูปิดไมค์นะคะลูกขา ต่อไปนะคะสระอีไม่มีขีด
มีขีด
สระไม่มีขีด
อะไร
ต่อไปค่ะ สระอีมีหนึ่งขีด
สระ
สระอีมีหนึ่งขีด
ไม่มี ขีด
ต่อไปค่ะ สระอึวงกลม
สระ
วงกลมวงกลม
ต่อไปค่ะ สระอือมีสองขีด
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 สระอูมีสองขีด
โอเคค่ะต่อไปค่ะ สระอุลากลงมา
สระ
เรา
ลากลงมา
เรา ค่ะ
ต่อไปค่ะสระอูลากขึ้นไป
สระอูลากขึ้นไป
สระอูลากขึ้นไป
เราจะมาทวนอีกหนึ่งรอบนะคะมาทวนพร้อมๆกันค่ะ สระอูลากขึ้นไป
สระอูลากไป
อูลากขึ้นไป
สระอุลากลงมา
อุลากลงมา
ค่ะต่อไปสระอือมีสองขีด
สระอุมีสองขีด
สระอือลูกขาสระอือมีสองขีด
มีสองขีด
ค่ะหนูพูดตามคุณครูนะคะไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกนะคะโอเคต่อไปค่ะสระอือมีวงกลม
หมู มีอยู่
สระอี มีหนึ่งขีด ต่อไปค่ะสระอีไม่มีขีด
มีขีด
สระอาลากข้าง
สระอาลากข้าง
สระอะมีสองหัว
สระอะมีสองหัว
เก่งมากค่ะทีนี้เด็กๆสามารถพูดได้หรือยังคะลูก ลูกขาปิดไมค์ด้วยนะคะลูกขา พร้อมหรือยังเดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันเด็กๆพร้อมหรือยังคะลูกใครพร้อมก็ยกมือเลยค่ะลูก
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค พร้อมๆกัน1 2 3สระอะมีสอง หัว ต่อไปค่ะ สระอาลากข้าง
สระอาลากข้าง
สระอีไม่มีขีด
สระอีไม่มีขีด สระ
สระอีมีหนึ่งขีด
อีมีหนึ่งขีด
มันไม่พูดเหรอลูก
สระอึมีวงกลม
สระอุวงกลม
สระอือมีสองขีด
สระอือมีสองขีด
สระอุลากลงมา
สระอุลากลงมา
สระอูลากขึ้นไป
สระอุลาก
อุสร้างขึ้นไป
ไป
ทีนี้ สระที่ครูซิมพาเด็กๆอ่านมีทั้งหมดกี่ตัวคะ
8 ตัวค่ะ
กี่ตัวคะลูก8 ตัวตบมือให้ตัวเองเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะวันนี้ครูซิมมาพาเด็กๆอ่านพยัญชนะ ภาษาไทยมีทั้งหมด44 ตัว สระ8 ตัวเด็กๆเก่งมากเลยค่ะแล้ววันนี้นะครูซิมยังมีกิจกรรมให้เด็กๆทำอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ นี่ วันนี้นะคะครูซิมจะมีคุณครูมาให้ดูอีกหนึ่งคน เดี๋ยวครูซิมจะให้คุณครูเขาแนะนำตัวเองนะคะ ลูกขาลูกคอยฟังนะแต่ลูกต้องปิดไมค์ก่อนนะคะเดี๋ยวลูกจะไม่รู้จักชื่อคุณครูนะคะ เดี๋ยวฟังนะคะว่าคุณครูชื่ออะไรและคุณครูเขามีอะไรมาให้ลูกทำนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดี เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
สวัสดี
คุณครูอังนะคะเด็กๆบางคนก็อาจจะเคยเห็นหน้ากันแล้วเนาะเด็กไหนไหนคนไหนเคยเห็นครูอังบ้างยกมือ ยกมือหน่อยค่ะ น้องทอฟ้าเราเคยเจอกันเนาะกับน้ำมนต์เนาะวันนี้กวางมี การบ้านมาให้เด็กๆหนึ่งอย่างนะคะเดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองนะคะเตรียม กระดาษ A4 หนึ่งแผ่นให้น้องๆด้วยนะคะ การบ้านของเราวันนี้คือ ให้เด็กๆวาดภาพครอบครัวของเด็กๆไหนเด็กๆคนไหนครอบครัวของเด็กๆมีใครบ้างคะ มีใครบ้างเอ่ย
มีคุณพ่อคุณแม่
มีคุณพ่อคุณแม่
แม่แล้วก็ใคร
ตาคุณยาย
พี่ปอด
คุณตาคุณยาย
พี่แน็ก
นะคะเก่งมากเลย
พี่พร
ให้เด็กๆวาดภาพ
ใส่รองเท้าปิดเท้า
ครอบครัวของเด็กๆนะคะรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถึงน้องจะวาดแบบไม่เป็น รูปร่างนะคะเป็นวงกลมเป็นขีดๆก็ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆสามารถวาดได้เลยแต่รบกวนผู้ปกครองสอบถามด้วยว่าน้องวาดอะไรอย่างเช่นวาดคุณแม่แล้วให้ผู้ปกครองเขียนข้างล่างกระดาษมาให้คุณครูด้วยนะคะว่ารูปนี้คือคุณแม่รูปนี้คือคุณยายแล้วก็ขีดๆของน้องก็อาจจะเป็นพี่อย่างนี้นะคะคือ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นรูปเป็นร่างแต่สามารถ ให้น้องฝึกบรรยายคำพูดของน้องอย่างนี้ค่ะรบกวนผู้ปกครองจดลงมาในกระดาษให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้ เราก็ เจอกันเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยววันข้างหน้าอาจจะอ่านมาพบครูอ้างกับครูซิมอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวในวันต่อไปนะคะเด็กๆ
เมื่อกี้เรามาเจอคุณครูอังไปแล้วคุณครูอังให้เด็กๆทำอะไรคะลูก เตรียมกระดาษ A4 นะคะแบบนี้นะคะกระดาษ A4 แล้วให้เด็กๆวาดรูปนะคะวาดรูปครอบครัวของตนเองนะคะเด็กๆต้องลงมือทำเองนะคะไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่จับมือเลยเด็กๆวาดรูปนะคะสมมุติเด็กๆวาดวงกลมแล้วเด็กๆก็บอกคุณแม่ว่าอันนี้คือคุณแม่แล้วให้คุณแม่เขียนชื่อมาให้นะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วส่งมาที่ไลน์คุณครูนะคะเดี๋ยวครูจิ้มจะมีคะแนนให้นะคะลูกค้า เด็กๆพร้อมที่จะไปทำงานกันหรือยังคะลูก พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะแล้วเด็กๆนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งมา ให้ครูซิมด้วยนะคะส่งให้ครูซิมครูชมพู่ครูอิ๋วเลยนะคะถ่ายส่งมาแล้วเดี๋ยวครูซิมครูชมพู่แล้วก็ครูอิ๋วจะมีดาวไว้ให้เด็กๆด้วยเด็กๆพร้อมที่จะไปทำงานกันแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเนาะรีบวาดและรีบส่งมาเลยนะคะแต่อย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะว่าเขียน
มีแขน
ให้หนูด้วยนะคะว่าหนูวาดรูปอะไรมานะคะ เน้นว่าครอบครัวของเรานะคะลูกขา นะสำหรับวันนี้ครูซิมต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆรีบไปวาดรูปกันเลยค่ะ รีบเลยนะคะลูก รีบไปวาดและรีบส่งเลยค่ะลูกค้า